สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นคลิปแรกที่มารีวิว MacBook Pro 13 นิ้ว 2020 นะคะ ซึ่งเป็นการรีวิวที่ตื่นเต้นมาก เพราะว่า MacBook Pro ตัวนี้เป็น MacBook เครื่องแรกที่ใช้เลยนะคะสำหรับสิ่งที่ได้มาพร้อมกล่องนะคะ จะมี MacBook Pro เครื่องนี้ 1 เครื่องนะคะ แล้วก็มีอะแดปเตอร์ชาร์จ พร้อมกับสาย USB-C ขนาด 2 เมตรนะคะ เป็นสีขาวแบบนี้นะคะ และนอกจากนี้นะคะก็จะมีคู่มือมาพร้อมกับกล่องจำนวน 1 เล่มนะคะ สำหรับสเปคของ MacBook Pro เครื่องนี้นะคะ จะมาพร้อมกับ CPU Intel รุ่นที่ 10 ความจุของ SSD card ก็จะอยู่ที่ 512 GB นะคะ RAM ที่ 16 และมาพร้อมกับ 4 พอร์ต Thunderbolt นะคะ และแน่นอนว่าการออกแบบของ MacBook Pro 13 นิ้วเครื่องนี้นะคะ จะออกแบบในสไตล์เรียบหรูตามสไตล์ของ Apple นะคะ และนอกจากนี้ยังแยกปุ่ม Escape ออกมาจาก Touch Bar ด้วยนะคะ และมีน้ำหนักเบาเพียง 1.4 กิโลกรัมเท่านั้นนะคะ สะดวกสำหรับการพกพามากเลยใช่ไหมคะ โดยราคาของ MacBook Pro เครื่องนี้นะคะจะอยู่ที่ 59,900 บาทนะคะ และรวมกับ Apple Care ในราคา 9,500 บาท รวมเป็น 69,400 บาทนั่นเองนะคะ ดูแล้ว รวมเป็นเงินที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรใช่ไหมคะ แต่ว่าเมื่อลองใช้จริงจัง 2-3 วันนะคะ รู้สึกทึ่งกับความสะดวกและความง่ายของ Trackpad ของเขามากเลยนะคะ ซึ่งตอนแรกที่ซื้อมาคือซื้อ MacBook Pro เครื่องนี้พร้อมกับ Magic Mouse ตัวนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้คือ Magic Mouse แทบจะไม่ได้ใช้เลย เพราะว่า ตัว Trackpad ของเขาเนี่ย คือพร้อมทุกอย่างเหมือนกับเราใช้ iPad ซึ่งปัดหน้าจอในการทำงานซึ่งสะดวกสบายและง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับความพึงพอใจของเครื่องนี้นะคะ เต็ม 10 ให้ไปเลย 9.5 นะคะสำหรับ 0.5 ที่หักไปเนี่ย เนื่องจากตัว body ของเขาเนี่ยจะดูบอบบางแล้วก็เป็นรอยค่อนข้างง่ายนะคะ และเพื่อนๆรู้สึกยังไงกับ MacBook Pro 13 นิ้วปี 2020 นะคะ สามารถคอมเมนต์ลงได้ข้างล่างนี้เลยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ